คลายล็อกนะครับคุณผู้ชมครับแล้วทางด้านจังหวัดชลบุรีก็ขานรับในเรื่องนี้ เตรียมที่จะเปิดจังหวัดให้ประชาชนนั้นไปท่องเที่ยวที่จังหวัดชลบุรี
ค่ะ
เพื่อการท่องเที่ยวแบบ New Normal ทางอบจของชลบุรีได้ร่วมกันกับภาคการท่องเที่ยวเตรียมที่จะเตรียมงานให้คนนั้นไปเที่ยวแบบ New Normal ส่วนจะเที่ยวแบบ New Normal อย่างไรนั้นติดตามกับน้องเฟรมสลิตาพันลึก ส่วนผมและน้องแอลลาคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ตอนนี้ทางรัฐบาลนะคะมีการปลดล็อกแล้วก็คลายล็อกเกี่ยวกับมาตรการของกิจการกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะทำให้ณตอนนี้มีนโยบายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเยอะมากๆโดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมของการท่องเที่ยวทำให้ในหลายๆพื้นที่นั้นตื่นตัวเป็นอย่างมากค่ะและที่สำคัญที่จังหวัดชลบุรีเพราะว่าที่จังหวัดนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีทรัพยากรทางการท่องเที่ยวครบครันมากๆวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการเตรียมพร้อมในการรับมือแล้วก็ดีลพิเศษที่มีเฉพาะจังหวัดชลบุรีด้วยแขกรับเชิญพิเศษอยู่กับเราแล้วค่ะคุณวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ณตอนนี้สถานการณ์เกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดชลบุรีเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ในขณะนี้นะครับในจังหวัดชลบุรีเนี่ยเรา ปลอดผู้ติดเชื้อมาเกิน หกสิบ วันแล้ว
ค่ะ
นะครับก็เป็นมาตรการที่ทางจังหวัดชลบุรีนะครับโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดชลบุรีร่วมกับทุกภาคส่วนในจังหวัดนะครับเรามีมาตรการที่เรียกว่าชลบุรีต้องรอดนะครับซึ่งก็ดำเนินการกันอย่างแข็งขันนะครับก็มีสามมาตรการก็คือการหยุดเชื้อนะครับอันนี้เรื่องการหยุดเชื้อเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ชลบุรีเนี่ยก็มีเรียกว่ามีการเข้มงวดอย่างมากนะครับในการที่จะป้องกันการระบาดนะครับร่วมมือกับอสมบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็องค์กรท้องถิ่นนะครับแล้วก็หน่วยงานทุกภาคส่วนเลยนะครับก็มีมาตรการหลายๆมาตรการ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นที่น่าดีใจว่าเราสามารถที่จะ หยุดเชื้อได้นะครับไม่มีผู้ติดเชื้อได้เป็นเวลาถึงหกสิบกว่าวันแล้ว
ค่ะ คุณวิทยาคะพูดถึงตัวเลขของนักท่องเที่ยวรวมถึงเม็ดเงินของจังหวัดชลบุรีที่เกี่ยวกับภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวณตอนนี้หายไปเยอะขนาดไหนคะ
ครับ ครับก็ถ้าดูจากตัวเลขของปีหกสองนะครับตัวเลขนักท่องเที่ยวของชลบุรีเนี่ยเรามีตัวเลขประมาณ สิบแปดจุดห้า ล้านคนนะครับแบ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเนี่ยประมาณ สิบ ล้านคนแล้วก็ชาวไทย
ค่ะ
แปดจุดห้า ล้าน
อืม
นะครับซึ่งเรามีรายได้จากการท่องเที่ยวของชลบุรีเนี่ยประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านล้านบาทนะครับในในแต่ละปีนะครับรายได้หลักเนี่ยมาจากนักท่องเที่ยวต่างชาติปีละ
ค่ะ อืม
สิบ ล้านคนเนี่ยก็ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าล้านบาท
โอ
นะฮะข้องนักท่องเที่ยวชาวไทยเองเนี่ยประมาณ แปดจุดห้า ล้านคนเนี่ยนะครับก็จะมีรายได้ประมาณเกือบเกือบ
ค่ะ
หกหมื่น ล้านบาทต่อปี
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติหายไปเนี่ยเป็นศูนย์หรือลดลง
ค่ะ
เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคาดว่ารายได้จะหายไปไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทเลย
โอ
ฉะนั้น้เนี่ยเราก็ต้องมามุ่งเน้นนักท่องเที่ยวในประเทศซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นรายได้
ค่ะ
ประมาณแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของของชลบุรี
อืม ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะพัทยาเนี่ย นักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นเป็นเป็นรายได้หลัก
อืม
ดังนั้นเนี่ยยังไงก็ตามเราสถานการณ์มันเราจะต้องสร้างความปลอดภัยด้วยนะครับฉะนั้นเราก็ต้องเน้นไทยเที่ยวไทยก่อน
ค่ะ อืม
เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะเริ่มออกเดินทางได้เมื่อไหร่แล้วก็ประเทศไทยจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้อีกเมื่อไหร่แล้วก็โครงการของรัฐบาลนะครับเที่ยวปันสุขเนี่ยจะเป็นกำลังใจเที่ยวปันสุขมาเที่ยวกันนะครับก็อยากจะให้ตรงนี้ถ้ากลับมาสู่ชลบุรีได้เราก็จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมโอ้โฮ
ส่วนปีหน้านะครับสถานการณ์ของปีหกสี่เนี่ย
ค่ะ
ก็กำลังต้องดูเหมือนกันนะครับเหมือนกับปลายปีนี้สถานการณ์โควิดจะเป็นอย่างไร
อืม
นะครับเราเชื่อว่าถ้าถ้าปีหน้าสถานการณ์ยังไม่ดียังไม่สามารถมีวัคซีนเนี่ย การชะลอการท่องเที่ยวของต่างชาติเนี่ย
ค่ะ
ก็คงยังมีอยู่ฉะนั้นก็ประมาณการว่าปีปีหกสี่เนี่ยก็ยังนักท่องเที่ยวก็อาจจะลดลงไม่ต่ำกว่า หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันด้วยครับ
อืมอืมอย่างคุณที่วิทยาบอกว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการฟื้นฟูเกี่ยวกับภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วน้องเฟรมทราบมาว่าที่จังหวัดชลบุรีนะคะมีฮอตดีลพิเศษที่จัดเฉพาะจังหวัดชลบุรีด้วยคือสามารถลดได้เกี่ยวกับเรื่องค่าที่พักร้านอาหารเกี่ยวกับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวในจังหวัดชลบุรี
ครับ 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 ครับ
ลดมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอคะ
ใช่ครับก็ตอนนี้นะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยา
ค่ะ
ร่วมกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะครับสมาคมโรงแรมสมาคมแหล่งท่องเที่ยวสปาร้านอาหาร
ค่ะ อืม
ได้คุยกันนะครับกับผู้ประกอบการในเรามีโปรโมชั่นเรียกว่า ที เอ ที
ค่ะ
เอ่อเรียกว่า Hot Deal นะครับ
ค่ะ
แอท พัทยาและชลบุรีนะครับซึ่งหลักการก็คือเมื่อทาง
ชลบุรีอืม
คนที่มาเที่ยวเนี่ยสามารถเข้าไป เลือกแพ็กเกจเลือกซื้อ
ค่ะ
voucher ได้
อืม
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นโรงแรมร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวสปานะครับเป็นนี้เป็นสี่
อืม ค่ะ
สี่ส่วนหลัก
อืม
นะครับซึ่งก็สำหรับทางผู้ประกอบการที่ร่วมโครงการเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเข้าร่วมตรงนี้นะครับซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมไป
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้นะครับเราก็สามารถ ติดติดต่อได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยาแล้วก็ข้อมูลข่าวสารซึ่งจะออกมาในเร็วๆนี้
ค่ะ อืม
ก็เชื่อว่าตรงนี้จะเป็นเรียกว่าเรามีโอกาสไปเที่ยวในราคาสุดพิเศษนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในส่วนของชลบุรีเนี่ยพัทยาและก็แหล่งท่องเที่ยวอื่นนะครับที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ผ่านมาตรฐานการรับรองเรื่องสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มั่นใจเลยว่าเที่ยวเนี่ยเที่ยวเบากระเป๋าด้วยแล้วก็มีความสุขด้วยครับ
ค่ะ อืมซึ่งทางจังหวัดชลบุรีเองก็ขานรับแล้วก็พัฒนาหรือว่าฟื้นฟูเศรษฐกิจไปพร้อมๆกับนโยบายของทางรัฐบาลด้วย
ใช่ครับ
ค่ะโอ้โหคุณผู้ชมได้ยินแบบนี้แล้วนะคะก็พอจะนึกได้แล้วแหละว่าณตอนนี้นะคะแรงกำลังที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยก็คือประชาชนคนไทยทุกคนได้ยินแบบนี้แล้วอยากจะให้คุณวิทยาเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าออกมาท่องเที่ยวไทยเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจของเรานั้นมันเดินไปข้างหน้าค่ะ
ครับ ครับก็ อยากให้มั่นใจนะครับมาตรการของจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับเมื่อเราจะมีเปิดให้การท่องเที่ยวเกิดขึ้นได้มีการคลายล็อกเนี่ยผู้ประกอบการการท่องเที่ยวทั้งโรงแรมภัตตาคารแหล่งท่องเที่ยวร้านอาหารสปา และชายหาดต่างๆเนี่ยจะต้องเข้าสู่มาตรการ New Normal นะครับจะต้องมีการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวว่าเมื่อมาเที่ยวชลบุรีแล้วทุกท่านต้องเที่ยวได้อย่างปลอดภัยด้วยฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะครับเราคนไทยนะครับเรามาท่องเที่ยวไม่ใช่แค่จะเที่ยวที่ชลบุรีเที่ยวพัทยานะครับเที่ยวไทยเที่ยวไทยทั่วประเทศเลยนะครับก็จะทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนได้นะครับ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ใช่แค่เจ้าของผู้ประกอบการแต่มันเกี่ยวข้องไปถึงประชาชน แรงงานภาคการเกษตรภาคการประมงนะครับลูกจ้างต่างๆมากมายเนี่ยเงินจะหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกันอีกมากมายเลยนะครับฉะนั้นก็อยากจะให้การท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นตัวที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของเราได้นะครับก็ชลบุรีก็พร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับมาเที่ยวได้อย่างปลอดภัยที่จังหวัดชลบุรีครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องเฟรมขอใช้คำเดิมเลยคำว่าไทยเที่ยวไทยถ้าเราไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยเราใช่ไหมคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิทยาคุณปลื้มมากๆค่ะขอบพระคุณค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องเฟรมคุณวิทยาแล้วก็ทีมงานทุกคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ